Mild แปดห้า Channel
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา นี่นะคะ ตีหนึ่งห้าสิบหกนาทีนะคะ อ่ะวดแล้วก็เปิดช่องกันดีกว่า ลืมเปิดช่อง Mild แปดห้า Channel นะคะ ช่องนี้นะคะ Mild แปดห้า Channel นะคะทุกคน อ่ะ เรามีเรื่องเล่ามาเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องเล่าแบบว่าออกแนวแบบหลอนๆนะคะ เพราะตรงนี้มันตีหนึ่งห้าสิบหกแล้วนะคะทุกคน อ่ะ คือว่ามีเพื่อนเรานะคะ ไปเข้าค่าย เสร็จแล้วนะคะ มีเพื่อนเราเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะ มีกลุ่มหนึ่งที่เขาทำผิดใช่ไหมคะ แล้วก็มีคนใหญ่คนโตค่ะ เขามองอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนคนหนึ่งที่เขาไม่โดนทำโทษนะคะ เขาเห็นว่ามีคนมองอยู่นะคะ ทุกคน อ่ะ นี่ก็คือแบบ อืม หลอนละค่ะ แล้วก็มีเรื่องนะคะ คือเพื่อนเราอ่ะเป็นคนชอบเล่นของใช่ไหมทุกคน เขาก็แบบว่าโดน โดนของเขานะคะ แล้วก็เพื่อนที่เขาแบบว่า แต่ว่าชอบแบบทำบุญชอบแบบ เออพระมหาศัตริย์อะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ถีบคนที่โดนเข้าของค่ะ นั่นแหละค่ะ ถีบนะคะ ก็คนที่ถีบก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ตัวเพราะว่าเขาหลับอยู่นะคะ ก็ถีบเลยค่ะ ทีนี้นะคะเขาก็ไอ้นั่นก็แบบหายเลยนะคะ คือแบบนั่นเลยค่ะ แล้วเรื่องต่อมาเรื่องต่อมาคือเรื่องความรักนะคะ อ่า เรื่องความรักของเราเอง ซึ่งซึ่งว่าความรักเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ คือว่าเราไม่เคยมีความรักเลย เพราะพ่อแม่เราไม่ให้ถูกไหม พอจนกระทั่งมาอยู่ปวชหนึ่งที่เสาพานเนี่ยแหละค่ะ ก็มีคนนึงใช่ไหมผู้ชายคนนึง มีผู้ชายคนหนึ่งเขาแบบปรึกษาเพื่อนเราไว้แล้วที่ก่อนที่จะเจอเราปรึกษาเพื่อนเราไว้ก่อนเพื่อนเราที่เราสนิทมากๆ แล้วก็เราไม่รู้เรื่องเขาปรึกษากันตอนไหน แต่เขาบอกว่าเขาปรึกษาตอนที่อยู่ค่าย ตอนที่อยู่ค่ายนะคะ ทุกคนเขาก็แบบมาปรึกษาเพื่อนปรึกษาเพื่อนเรา แต่เราไม่รู้เรื่องนะ เราไม่รู้เรื่องเลย มารู้ตอนที่เรียนห้องเดียวกัน เพราะว่าเขาอยู่วิจิตรและอยู่อะไรอะอาหารนะคะ อ่ะ อยู่วิจิตรอาหาร แล้วมาเจอกันได้ไง ก็มาเจอกันเพราะว่าเรียนลูกเสือนะคะ เรียนลูกเสือก็มาเรียนอยู่ห้องเดียวกันค่ะทุกคน เราก็เลยเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเขามาขอเราเป็นแฟน เราขอเวลาหน่อยสักนิดนึงมั้ง ประมาณกี่วันนะ ไม่ถึง ไม่ถึงวัน แค่หนึ่งวันนะคบทุกคน ภายในหนึ่งวันนะคบเป็นแฟนแล้วอะ จนตอนนี้ปัจจุบันประมาณสี่ปีแล้วนะทุกคน อ่ะ เรื่องความรักนะคะ ก็ของเราแบบว่า เป็นความรักแบบ อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เล็กจนโตมาไม่เคยมีความรักเลยนะคะ ไม่เคยมีความรักเลย นอกจากรักพ่อแม่แค่นั้นนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีก็บ๊ายบาย